จะไปไหน No niin, takaisin. Hei. Takaisin. อันนี้ ดูเขานะคะ ดู Tomyom อันนี้ Tule. Tomyom จะเดินไปหาแดดแล้วนะ <laughs> Tule nyt. Hyvä poika. กลับมาลูก No niin. Hyvä. เนี่ยเห็นไหมน้ำแข็งลมเลยนะ น้ำแข็ง อันนี้พื้นน้ำแข็งนะคะ ขนาด Tomyom ยังเดินได้ขนาดนี้เลยนะคะ น้ำแข็งมันแข็งตัวนะคะ